สวัสดีครับ ผมมายสุรินัทอึ้งตระกูลนะครับช่วงนี้นะครับก็จะมีTharnType The Series ซีซั่นสองนะครับก็อาถรรพ์เจ็ดปีนั่นเองครับก็จะเป็นรับบทเป็นเทคโนนะครับผมที่อยู่ในเรื่องนั้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของรักนายไมไลท์ด้วยครับผมก็จะมีการถ่ายเร็วๆนี้นั่นเองครับตอนนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดในการถ่ายทำถือว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไม่มีไม่มีอะไรเลยจนเหมือนเดิมทุกอย่างคือความจนนะ ยังไม่มีตังค์เหมือนเดิมซีซั่นหนึ่งไม่มีตังค์ยังไงซีซั่นสองก็ไม่มีตังค์อย่างนั้นเลยฮะ ทำแล้วฮะแต่ก็ยัง หากินกับเพื่อนอยู่นั่นเอง โตครับผมเหมือนมีรายจ่ายเยอะค่อนข้างใช้จ่ายสูงฮะในบ้านแล้วก็ผ่อนเยอะด้วยนั่นเอง เหมือนเป็นความจริงในเรื่องในชีวิตจริงหรือเปล่าเป็นเพื่อนอยู่ไม่ค่อยมีใครคบครับในเรื่องเหลือกันอยู่สามคนมีไอ้ไทยแล้วก็มีไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะไอ้แชมป์อีกคนนึงใช่ครับในเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งได้รับบทเอ่อเป็นหมอนักศึกษาแพทย์ครับ อุ้ยหน้าตาเหมือนไม่เชื่อกันเลยแต่ละคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกต่างมากฮะเพราะว่าในเรื่องนั้นเหมือนพูดน้อยมากๆอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะฉลาดฮะ คอนทราสต์กับตัวจริงค่อนข้างสูง แต่ก็เรียกว่าได้ว่าเป็นบทที่แบบว่ามันห่างไกลจากเราแต่เราก็ชอบนะมันท้าทายดีครับผมค่อนข้างดูฉลาด ครับตอนนี้หนึ่งต้องรอเวลาเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดด้วยนะฮะแล้วก็เหมือนจะต้องถ่ายทำในเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โรงพยาบาลจริงการถ่ายทำเหรอครับก็ค่อนข้างจะ smooth ขึ้นภาพสวยขึ้นแล้วก็มี ความฮาหลายๆอย่างมากขึ้นนั่นเองครับผมก็อยากให้ดูแล้วก็ติดตามรับชมครับผมจะ on เร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็สนิทกับกัฟมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กัฟเป็นเด็กน่ารักที่สุดเลยสำหรับผมนะน่ารักไงน่ารักอย่างนั้นเลยแล้วก็ เพิ่มเติมคือกวนมากขึ้นแล้วก็แสดงแบบจริงใจมากขึ้นหมายถึงว่าแบบเก่งในการแสดงมากๆครับผมใครอยากใครร่วมงานก็คือแบบต้องรักน้องเขาแน่ๆ นี่เหรอครับอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยก็ขอให้เป็น เอ่อทะเลแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนอะไรหลายๆอย่างมันถูกลงนั่นเองฮะก็ลองลอง search หาดูก่อนผมว่า ขาเที่ยวอ่ะยังไงก็ต้องได้สถานที่ที่ดีๆอยู่แล้วแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากฝากไว้ก็คือเรื่องของของขยะครับผมยังไงก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะอย่าไปทิ้งเรี่ยราดแล้วก็ ตอนนี้หนักสุดก็เรื่องของสัตว์ต่างๆนะฮะขับรถระวังด้วยเขาบอกให้ขับหกสิบอย่าขับหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวไปทับเต่าแล้วเดี๋ยวเต่าตาย <laughs> สงสารน้อง